สวัสดีครับ วันนี้เพชรจะพาทุกคนมาชมคอนโดพร้อมอยู่ใจกลางอโศก และเป็นคอนโดที่มีจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับใจกลางเมือง กับโครงการ Noble B19 จาก Noble Development ครับ และวันนี้ครับเพชรมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์พี่เกริก Propholic ครับ
ทำเลอโศกถือว่าเป็นย่าน CBD ที่มีสีสันในการใช้ชีวิตมากที่สุดนะครับ ที่นี่แม้จะเป็นย่านใจกลางเมืองที่แวดล้อมไปด้วยตึกสูง แต่ก็ยังมีพื้นที่สีเขียวให้คุณได้ผ่อนคลายหลบหนีความวุ่นวาย ให้สูดอากาศได้เต็มปอด ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการใช้ชีวิตใจกลางมหานครที่คุณไม่ควรพลาดครับ โดยจุดเด่นโครงการ Noble B19 นอกจากเรื่องทำเลที่ตั้งที่เข้าออกง่ายได้ทั้งสองทาง ทั้งซอยสุขุมวิท 15 และสุขุมวิท 19 และยังเป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้า MRT สุขุมวิทและ BTS อโศก ซึ่งทำให้เราได้ประโยชน์จากขนส่งสาธารณะ และเดินทางได้สะดวกสบาย สามารถเชื่อมโยงชีวิตเข้ากับผู้คน สิ่งแวดล้อม และตัวเมืองได้อย่างลื่นไหล ไร้รอยต่อ และรายล้อมไปด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ รวมไปถึงแหล่งธุรกิจ โรงเรียน และโรงพยาบาลชั้นนำ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดี แบบที่เรียกได้ว่าเป็นต่อในทุกๆเรื่องของการเดินทางจริงๆครับ
โครงการ Noble B19 เป็นคอนโดมิเนียม High Rise จำนวน 2 อาคาร โดยอาคาร A จะสูง 48 ชั้น และอาคาร B สูง 27 ชั้น พร้อมพื้นที่ส่วนกลางแบบ Superior Facility ทั้ง 2 อาคาร และยังมีที่จอดรถประมาณ 63%โดยที่อาคาร B นะครับมีที่จอดรถใต้ดิน 6 ชั้น และที่ชั้น P2 นอกจากนี้นะครับยังมีที่จอดรถนอกอาคาร ด้วยแนวความคิดการจัดที่จอดรถชั้นใต้ดินเพื่อเพิ่มพื้นที่สวน โดยทางเข้าฝั่งซอยสุขุมวิท 19 ร่มรื่นด้วยทิวต้นไม้ตลอดทางเดิน ทอดยาวไปยังตัวอาคารทั้ง 2 อาคาร เพื่อให้เป็น transition เชื่อมต่อจากภายนอกเข้าสู่ภายในอาคาร ตามแนวคิดการออกแบบสไตล์โมเดิร์นให้ลูกบ้านได้ใช้ชีวิตแบบไร้รอยต่อ ตัวห้องของที่นี่จะมี 3 แบบ คือ 1 ห้องนอนขนาด 33-51 ตารางเมตร 2 ห้องนอนขนาด 51-73 ตารางเมตร และแบบเพนท์เฮาส์ขนาด 86-145 ตารางเมตร ครบทุกความต้องการของการใช้ชีวิต ซึ่งปัจจุบันโครงการมีโปรโมชั่นกับราคาเริ่มต้นที่ 4.9 ล้านบาทครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องวิว โครงการ Noble B19 ถือว่ามีมุมสวยหลากหลายมุม ทั้งทิศเหนือที่มองเห็นพระราม 9 รัชดา The New CBD วิวทิศใต้ แยกอโศก และแม่น้ำสวยๆในชั้นสูง วิวตะวันออกจะเห็นมิตรสุขุมวิท วิวตะวันตกจะเห็นเพลินจิตชิดลม ก็ดูดีมากครับ
ถ้าพูดถึงส่วนกลางโดยรอบโครงการแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณทางฝั่งซอยสุขุมวิท 19 จะร่มรื่นไปด้วยทิวต้นไม้ตลอดทางเดิน ทอดยาวไปที่ตัวอาคารทั้ง 2 อาคาร ถัดมาภายในตัวโครงการนะครับยังมีส่วนกลางแบบจัดเต็มไว้ทั้ง 2 อาคาร เรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่ง Facility ครับที่ลูกบ้านสามารถเข้าไปใช้บริการได้อย่างสบาย แม้ในช่วงเวลา prime time ที่มีคนใช้บริการเยอะครับ การออกแบบของตัวอาคารของโครงการนี้นะครับ ตั้งใจให้ทรงของตัวอาคารมีความเรียบง่ายและโมเดิร์นตามแบบของ Noble ครับ โดยให้สีของอาคารเป็นสีขาว off-white และเพิ่มเส้นแนวตั้งและสีของ facade ของอาคารเป็นสีน้ำตาลแชมเปญเพื่อเป็นการสร้างมิติ และเพิ่มความสง่างามให้กับตัวอาคาร ซึ่งทำให้ตัวอาคารดูดีได้ตลอดเวลา timeless ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังดูดี และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามแบบฉบับ Noble ครับ ซึ่ง Facility ของที่นี่นะครับจะแยกกันระหว่าง 2 อาคาร โดยมีดังนี้ครับ ตัวอาคาร A ก็จะเป็นชั้น 1 ที่มีล็อบบี้สไตล์โมเดิร์นถูกตกแต่งด้วยหินอ่อนสีขาว และเส้นคิ้วอลูมิเนียม ชั้น 44 Sky Fitness Sky Game Room และ Laundry Room สามารถเล่นพูลระหว่างรอซักผ้าได้ ชั้น 45 นะครับ ก็จะมี Sauna and Steam Sky Lounge ที่สามารถจองพื้นที่ไอซ์แลนด์เพื่อมาปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนได้ และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดใจกลางอโศก พร้อมกับเห็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งบางกระเจ้า ได้ตั้งแต่ชั้น 37 ขึ้นไปครับ นอกจากนี้ยังมี Sky Jacuzzi และ Reclining Pool ที่สามารถชมพระอาทิตย์และวิวกรุงเทพได้ด้วยครับ ส่วนอาคาร B นะครับหน้าประตูทางเข้าบริเวณชั้น 1 จะมีจุด drop off สำหรับลูกบ้าน ชั้น 1 นะครับล็อบบี้ที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ชั้น 3 นะครับสำนักงานนิติสระว่ายน้ำแบบ lap pool ขนาด 27 เมตร ฟิตเนส steam สวนสไตล์ English Contemporary Garden ให้คุณเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติสีเขียว Barbecue Area และ Playground ชั้น 23 สวน Outdoor ด้านนอกจะสามารถชมวิวได้แบบ 180 องศาครับ หลังจากดูส่วนกลางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างของที่นี่กันบ้างครับ
โดยห้องตัวอย่างแต่ละห้องนั้นมีการตกแต่งตามคอนเซปต์ของการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มลูกค้านะครับ ความสูงจากฝ้าสู่พื้นเนี่ยจะอยู่ที่ความสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็ยังได้กระจกบานสูงทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายทีเดียวครับ
โดยห้องแรกที่เราจะพามาดูกันในวันนี้นะครับก็คือแบบ 1 ห้องนอนขนาด 44.55 ตารางเมตรครับ เข้ามาในห้องก็จะพบกับ foyer หน้าห้องที่ถูกตกแต่งให้เป็นชั้นวางรองเท้า และวางของด้านบนได้ครับ ส่วนครัวนะครับจะให้built-in สีขาวล้วน top หินสังเคราะห์ และยังให้เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นเตาไฟฟ้า hood และไมโครเวฟ oven ยี่ห้อ Smeg ครับ
บริเวณโต๊ะทานอาหารสามารถวางขนาด 3-4 ที่นั่งได้ ถัดมาเป็นห้องนั่งเล่น ยังสามารถวางโซฟาเบดได้อย่างสบายๆครับ และเมื่อมองออกไปยังระเบียงด้านนอก จะได้วิวของทิศใต้ ที่มองเห็นทะเลสาบสวนเบญจกิติ และแยกอโศกครับ ในส่วนของห้องนอนจะมีเตียงนอน และคอนโซลทีวีที่ทางโครงการให้มาด้วยครับ บริเวณนี้จะเป็น Walk-in Closet ทำให้เก็บเสื้อผ้า กระเป๋า หรือเครื่องประดับได้เยอะ ส่วนห้องน้ำจะมี shower box และ hand shower
เดี๋ยวเพชรจะพามาดูแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 67.49 ตารางเมตรกันบ้างนะครับ ต้องบอกกันเลยครับว่าห้องนี้ขายแบบ fully furnished เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับ เปิดเข้าไปในห้องนะครับก็จะเห็นพื้นที่ด้านขวาตกแต่งเป็นตู้เก็บรองเท้า และตู้เก็บของใช้กระจกเพื่อให้ห้องดูกว้างครับ บริเวณกลางห้องนะครับจะเป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับ 6 ที่นั่ง ติดกันเป็นห้องนั่งเล่น ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีตามนี้ครับทำให้ห้องดูโปร่งมากขึ้น ด้านหลังโซฟานะครับเป็นโต๊ะลายไม้แนวยาวติดกับผนังห้องลายไม้ แยกเป็นโต๊ะทำงานติดกับฝั่งระเบียง และโต๊ะยาวติดไปจนถึงฝั่งห้องนอน 2สำหรับวางของตกแต่งครับ ถัดมายังห้องนอนที่ 2 ที่จะมีตู้เสื้อผ้าและส่วนเตียงนอน พร้อมพื้นที่สำหรับวางโต๊ะเล็กๆ ข้างหัวเตียงทั้งสองฝั่งได้ครับ ส่วนครัวจะมีตู้เย็นที่โครงการให้แบบนี้ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in สีขาวล้วน มีเคาน์เตอร์ โดย top บนนะครับเป็นหินสังเคราะห์และเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Smeg ครับ ติดกับครัวขวามือนะครับเป็นห้องน้ำที่ใช้อาบน้ำได้ แยกส่วนแห้งและเปียกเป็นสัดส่วนสำหรับคนที่พักในห้องนอน 2 และแขกสามารถใช้ห้องน้ำส่วนนี้ได้ครับ สุดท้ายคือห้องนอน Master Bedroom ที่มีห้องน้ำในตัวครับ และเมื่อเดินเข้ามาในห้องจะรู้สึกได้ว่าห้องกว้างมาก สามารถจัดวาง Walk-in Closet ขนาดใหญ่ ให้เจ้าของห้องได้สนุกไปกับการแต่งตัวครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำภายในห้อง ฟังก์ชันเดียวกับห้องอื่น คือใช้สุขภัณฑ์ของ Grohe และของ Cash พร้อมประตูบานเลื่อนที่เปิดออกไปยังระเบียงด้านนอกได้ครับ ซึ่งหากเลือกแบบ Fully Furnished ก็จะได้ทั้งหมดตามนี้เลยครับ หลังจากดูห้องตัวอย่างไปแล้ว 2 ห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างแบบสุดท้ายกันบ้างครับ โดยห้องนี้นะครับจะเป็นแบบ Penthouse ขนาด 145.68 ตารางเมตร ที่มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำครับ โดยห้องนี้จะได้วิวทิศตะวันตกและทิศใต้ ปูพื้นด้วยลามิเนต ประตูใช้ระบบ digital door lock โดยโครงการจะให้มาทุกยูนิตครับ เดินเข้ามาในห้องด้านนี้นะครับจะสามารถทำเป็นตู้วางรองเท้า และช่องเก็บของ ส่วนขวามือครับจะเป็นพื้นที่รับแขกที่กว้างและดูโปร่ง สามารถวางชุดโซฟารับแขกขนาดใหญ่ และคอนโซลทีวีได้ ห้องนี้นะครับจะเป็นครัวแบบเปิด สามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาด 4-6 ที่นั่งได้ และด้านซ้ายมือนะครับสามารถเลือกจัดวางเป็นเตาอบ และเตาอบไมโครเวฟอยู่ด้วยกันได้ จะวางเป็นตู้เย็น built-in แบบนี้ก็ได้ครับ ในจุดทำอาหารนะครับทางโครงการให้ตัวอย่างมาเป็นครัวแบบ island ซึ่งเราสามารถทำอาหารโดยที่มีเตาฝังแบบ 3-4 หัวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และบริเวณส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นส่วนสำหรับจัดเตรียมอาหาร ล้างผัก ล้างจานก็ได้ เพราะสามารถวางซิงค์ได้ถึง 2 ซิงค์และด้านบนกับด้านล่างนะครับจะเป็นบานตู้เก็บของ ซึ่งมีค่อนข้างเยอะมาก ที่สำคัญก็คือยังมีพื้นที่ขนาดใหญ่สำหรับรองรับการติดตั้งเครื่องล้างจานแบบนี้ด้วยครับ และในส่วนด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นส่วนของห้อง laundry ห้องเก็บของและห้องน้ำแขก เข้ามาจะเห็นว่าด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นส่วนที่เราสามารถจัดวางทั้งกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ได้ 3-4 ใบเลยล่ะครับ และชั้นบนนะครับสามารถ built in เป็นชั้นวางขนาดใหญ่ได้อีกด้วยครับ โดยที่มองไปทางฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะพบกับส่วนของ laundry ที่สามารถวางได้ทั้งเครื่องซักผ้า และเครื่องอบผ้าครับ ถัดจากห้องนั่งเล่นจะเป็น Master Bedroom ที่มี Walk-in Closet ขนาดใหญ่ และในห้องยังสามารถวางเตียง King Size ได้ และยังเหลือพื้นที่ให้เดินได้ครับ โดยมุมด้านนี้มองไปก็จะเห็นระเบียงยาวด้านนอกทำให้ห้องสามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่ครับ ห้องน้ำ Master Bedroom มีอ่างอาบน้ำให้ สุขภัณฑ์ใช้ของ Grohe และของ Cash ตกแต่งด้วยกระเบื้อง พื้นที่ส่วนเปียกนะครับจะกั้นด้วย Shower Box และ Hand Rain Shower ที่โครงการให้มาเป็น Grohe ถัดมานะครับคือห้องนอน 3 ติดกับประตูหน้าห้อง มีห้องน้ำในตัวที่แยกส่วนแห้งและเปียกแบบเป็นสัดส่วน วางเตียงขนาดใหญ่ได้ ด้านนอกนะครับจะมีระเบียงส่วนตัวได้วิวทางทิศใต้ที่เห็นแยกอโศกและสวนเบญจกิติครับ ถัดมานะครับจะเป็นห้องนอนที่ 2 ครับ โดยจะมีระเบียงถึง 2 ฝั่งทำให้สามารถมองเห็นวิวทั้งทางทิศใต้และทิศตะวันออกครับ และยังสามารถทำเป็น walk-in closet แบบนี้ได้อีกด้วยครับ และห้องนอนสุดท้ายสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้ด้วยครับ ตัวโครงการ Noble B19 นะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดโครงการหนึ่งในย่านอโศก โดยเฉพาะคนกรุงเทพที่อยากมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุ้นเคย ที่สามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายในโครงการ โดยพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ ตอบโจทย์ความหลากหลายของลูกบ้าน นอกจากนี้นะครับการเดินทางยังมีความสะดวกสบายทั้งรถยนต์และรถไฟฟ้า ไปยังส่วนต่างๆของเมืองได้แบบไร้รอยต่อหรือไปทำงานแถวอโศกก็ได้ครับ หลังจากที่เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับของโครงการ Noble B19 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังมุมมองของพี่เกริกกันบ้างครับ
ครับโครงการ Noble B19 ตอนนี้นะครับเขาได้ทำโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดออกมา ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่แทบจะหาไม่ได้สำหรับคอนโด high-rise ในย่านอโศกนะครับด้วยราคานี้เนี่ยหากคนซื้อตัดสินใจซื้อเพื่อลงทุนในการปล่อยเช่าเนี่ยหากปล่อยเช่าในอัตราที่ราคาพอๆกับคอนโดใหม่ในย่านใกล้เคียงเนี่ยยังไงก็มีแต้มต่อในการลงทุนที่มากกว่า อีกทั้งหากใครก็ตามที่เลือกซื้อเพื่อจะอยู่เองในอนาคตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่ามากๆครับที่สำคัญนะครับ โครงการนี้เชื่อมต่อทุกการเดินทางของคุณได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ด้วยความใกล้กับทั้ง BTS และ MRT ที่สำคัญก็คือ โครงการสามารถเข้าออกได้ทั้งซอยสุขุมวิท 15 และซอยสุขุมวิท 19 แตกต่างจากโครงการอื่นทั่วไปบริเวณถนนอโศกมนตรีที่คุณต้องเผชิญกับรถติด ในแบบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงไปยังเส้นทางอื่นได้เลยครับ
ได้ครับแล้วก็ติดตามกันนะครับว่าเพชรจะพาไปดูโครงการไหนต่อไปกับรายการ OPEN HOUSE by Propholic สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ